Sound check now complete. All systems are ready.
สวัสดีครับ ผมลูกโดดซาวด์นะครับ วันนี้มีแท่นรุ่นใหม่มาเสนอครับ เป็นรุ่น ND 7004Q นะครับ เป็น Switching 4 Channel ขาดีจะเป็น 4,000 Pro นะครับ ส่วน Switching จะเป็นตัว 3,200 วัตต์ 2 ตัวนะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ในโลโก้ใหม่ LDS นะครับ 4 Channel ราคาขายจะอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ ตัวนี้ครับ รวมค่าจัดส่งนะครับ รับประกันพังซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาฟังโทนเสียงกันดูนะครับ ผมจะใช้ขับ 18 นิ้วไว้ 5 แม่เหล็ก 2 ก้อน channel ละ 2 ดอกครับ ช่อง 3 4 นี้ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้แค่2 channel นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะครับ
Initiating sound check. Sound check. Initiating sound check. Preparing and initiating bass test. Bass. Bass test. Bass. Bass test. Preparing and initiating vocals test. Preparing and initiating treble test.